ว่าน้อคนเลยเกี่ยวผู้เบาหุ่นนี่เป็นพี่แก่ชลานี่กับบ่แม่นหุ่นละเด้อน้อยนมจูมจีฟังเอาเด้อกะสิเกี่ยวผู้เฒ่าผู้เคยเว้าแต่งโดนยังมาวนเวียนเกี่ยวสาวจีจุมจอพี่ชายเกิดทนพอสิมาขอเขาสอนนอนไก่ไหลเฮียงตั้งแต่เป็นเสียงหน่อยเหลือใจคนละหุ่นโลเด้อพี่พนังเกิดแต่ผลเสียวเจ้าบ่อยเหลือเหลือใจให้ได้สั่งเท่าอยากให้นมคือหนูสีนำสู้สายย้ำแลนตามจนได้ไปไหนไปด้วยยอดด้วยถวายหมอบกะสิขอดนอผาปีน้ำคนต้องต่อยแต่เป็นบ่าวซ้ำน้อยขึ้นไม่ไปใสมันสั่งไก่ปีเดือนห่างกับว่าทันเจ้ามาให้กันยามเท่ากระบุญเน่าแต่ก่อนแน่เด้อพี่หันนั้นแล้วว่าเห็นกันแต่ก่อนเจ็บดอกสอนเหี่ยวแห้งบูชาไทยจังใด บูลากันดอกไม้ตัวยังมีสตาพันระยะของความกะน้องเนินเขินเอินนี่นั่นเร็วนี่นั่นละนี่มันไก่กันแล้วเข้าไว้ก็ใครเน่นี่ยังฟ้าแล่แล่แล่แล้วบ่เห็น เอาหันนี่นี่ขันเอาซ้ำนั้นเข้าป่าชมไผ่เว้าซ้ำนั้นเข้าป่าชมไผ่สิพาใช้ไปเที่ยวไผ่ชมไม่จะว่าไหนไผ่ขวงเสือขวงเป็นหมูมีหมูเหม็นเห็นอมฟองลิงมีชะนีติงใหม่แม่แค้นให้ดอมดอมใหม่เกิดดอมใหม่เกิดดอมชะนีเต้นเพี้ยนใบเร็วหันนี่จังว่าไม่เกิดดอมพะนีเต้นเพี้ยนใบยกย่างใหญ่กายป่าหน้าเพียงจังว่าเสียงพงนกไปหำให้มันนองว่าสองเฮานี่มาเดินไปด้านป่าป่าดับดาแตงเนื้อดาหางแม่นยามน้ำออกย่อยใหญ่หยาดลงใบจะว่าไผ่พน้อมเขียวโคกเคลื่อนทรงคอยว่ารอยดงลาไปเข้าเดียวด้านดงมีนั่นเออกะทะมุงหมัดแมงแมงไหมมุขนามีทางมุงหมัดแมงแงงไหมมุขนาขึ้นไปโคกเป่าวาแล้วเลยว่าเพียงซาสาลำเป็นก้อนลำจงฟังจำไว้นั่นแม่นดอกอะไรไปหอมนิ่มหอมนวลนนแม่นดอกอะไรไปหอมนิ่มหอมนวลกลิ่นมันมาเชยชวนกวนใจของฉันคงราชาเทาวันเขียวงามอลางตามองดูสักวนหน้าสอดใสเสาแวงอีสักฟงมาแรงสอดใสใสสมมันอันนี้ย้ำเมื่อลมมาตองมันนอมใจดอกมีมันนอมไหลอีหลี นั่นแม่นดอกที่ยังว่าตีนวลเอ้ยอายเอ้ยสู้เอ้ยนั่นนั่นแล้วแม่นดอกทางหน้าก็มือเน่าดวนดมก้มหน้าได้ก้มหน้าได้ยันต้อยตำตอนนั้นตอนนี้ตีนนี้ตีนนั่นตอนนั้นตอนนี้ตีนแม่ต้อยตีนตำตองว่าต่อตีนจับไปต่อตีนตกเตะตกตัดต่อไปของเตะล้นลงตกตัดต่อไปตองเตะล้นลงเข้าในพงดูว่าพงองเข้าในพงดูว่าพงองนวลละหงก็จะเดินคนเดียวในไฟเขียวดูว่าขนาดแนวบึงมันเซลเสยสมสดสดสะแวงนันนาวหันเนินก็บินบนข้ามเมฆบานแมงใหม่ในดาวออกสันอัศจรรย์จวนจิว จานจวนจิวจำใจเจียละจากว่าเจ้าตนพาไปเดินด่านคนเดียวเขียวแขกคุมเขินกอกคุมบังงงหันเอากระนาน้องนั่นนำว่าคำเหิดแล้วว่าเศร้าหันเล่านอนฉันเดินจรจากบ้านเมืองมาฉันเดินจรจากบ้านเมืองมาเอามูสักคุณนาเป็นเพื่อนในไฟตกไปไก่แสนกะกะนิ่งถึงมันดามาในห้องกะนิ่งนำตินต่ำเอาละนาบาดนี้สิลงไว้วางก่อน